คนเราต้องเก่งอะไรสักอย่าง เราจะต้องเก่งอะไรสักอย่างให้ได้ ถ้าเราไม่เก่งอะไรสักอย่างเลยอย่างเงี้ย เราอยู่ได้ไหม ให้ตัวเองได้มีโอกาสรู้จักตัวเองหน่อยก็ดี มันก็จะทำให้เห็นไหมเราจะได้รู้ว่าจริงๆความเก่งมันไม่ได้อยู่ไปข้างนอก มันอยู่ข้างในอยู่แล้ว แค่ค้นพบมัน แล้วสิ่งนี้มันก็เชื่อมโยงกับ self esteem หลายคนทำแบบทำหน้าเหมือนแบบ โอ้เก่งเรื่องอะไรก็ไม่รู้ ไม่เห็นมีประโยชน์เลย ไม่จริงค่ะ ทุก skill มันสามารถเอาไปประยุกต์แนบกับ skill อื่นได้เสมอ Are you OK กับดุจดาว วัฒนปกรณ์นะคะ วันนี้ชวนคุยเรื่อง mindset อีกแล้ว ยังคุยกันอยู่ค่ะ แงะมาหลาย mindset เพราะว่าเป็นเรื่องที่สนใจด้วยในส่วนตัวชอบตั้งคำถามแบบนี้กับคนรอบๆตัว คราวนี้ก็เลยขยายวงมาถึง Are You OK มาชวนกันคุยกันแบบนี้ค่ะ เป้าหมายคือไม่ได้หาผลลัพธ์ปลายทาง แต่เป้าหมายคือการใคร่ครวญนะคะ สิ่งแบบนี้มันเป็นกระบวนการ พอดีเจอข้อความจากที่ที่หนึ่งว่าคนเราต้องเก่งอะไรสักอย่าง เราจะต้องเก่งอะไรสักอย่างให้ได้ ก็เลยเป็นคำถามว่าคนเราต้องเก่งอะไรสักอย่างไหม อันนี้เป็นคำถามส่วนตัวแล้วก็เคยถูกถามด้วยจากคนที่เขาน่าจะอยู่ในวัยการศึกษาช่วงมหาลัยอย่างเงี้ยค่ะเขาถามพี่ดาวคนเราเนี่ยมันต้องเก่งอะไรสักอย่างไหม ถ้าเราไม่เก่งอะไรสักอย่างเลยอย่างเงี้ยเราอยู่ได้ไหมโหเป็นคำถามที่ใหญ่สำหรับดาว คือมันใหญ่เพราะว่ามันให้ความรู้สึกว่าเหมือนเขากำลังรู้สึกว่าเขาต้องไหมต้องไปผลักให้ตัวเองเก่งอะไรสักอย่างไหมเพื่อที่เขาจะได้อยู่รอดอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเราค่อนมี <laughs> เอาจริงค่อนข้างสนใจกับคำว่าต้องเหมือนกันพอเราพูดว่าต้องเนี่ยมันเหมือนคำตอบมันต้องมีหนึ่งเดียวยังไงไม่รู้อะเราก็บอกว่ามันก็อาจจะไม่เราก็เลยชวนคุยค่ะว่าเราต้องเก่งอะไรสักอย่างไหมคำตอบมันก็จะค่อนข้างถกกันได้ว่ามันก็อาจจะไม่ต้องหรอกแล้วทำไมสังคมถึงพยายามผลักดันหรือเคี่ยวเข็ญให้เราต้องเก่งอะไรสักอย่างอยู่เรื่อยเลย เอาจริงๆถามกันไปกันมานะว่าเราทุกคนโตกันมาได้หรืออยู่ในจุดที่หลายๆคนอยู่เรามีอะไรสักอย่างที่เราถนัดมากเราทำได้แล้วทำได้เยอะแล้วด้วยไม่งั้นเราคงตั้งอยู่ตรงนี้ไม่ได้แต่มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบความเก่งเฉพาะด้านหรือว่าโดดเด่นอะไรออกมาชัดเจนอย่างที่เราเห็นหลายๆคนที่เขาเป็นกันเช่นโอ้โหคนนี้สีไวโอลินเก่งมากเลยคนนี้เป็นนักแข่งรถที่แบบว้าวได้รางวัลอะไรแบบนั้นมันชัดเจนเขาว่าเขาเก่งอะไรสักอย่างแล้วเขาก็เดินไปเส้นทางนั้นมันก็เลยทำให้หลายคนที่เห็นตัวเองว่าเฮ้ยเราก็เป็นคน ทั่วๆไปหลายคนใช้คำนี้เป็นคนทั่วๆไปเป็นคนธรรมดา พอไหม แล้วยิ่งพอเห็นตัวเองอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันเป็น ระบบแข่งขันเนาะไปสมัครงานโหมีคนมากมายแล้วเราเป็นเหมือนแค่คนธรรมดาพอไหม เป็นแค่คนที่เหมือนคนอื่นทั่วๆไปพอหรือเปล่าหรือว่าต้องเก่งอะไรสักอย่าง ภาพโดยภาพรวมมันก็เลยจะเป็นแบบนี้ พอเป็นแบบนี้ค่ะโดยเลยคิดว่าจริงๆทุกคนมีความเก่งอะไรบางอย่างอยู่ในตัวอยู่แล้วซึ่งเราก็เคยได้ยินหลายคนจะชวนให้เราหาจุดแข็งของตัวเองเพราะเราแต่ละคนจะมีจุดแข็งแกร่งจุด เจ๋งจุดเก๋าไม่เหมือนกันแล้วสิ่งนั้นมันอาจจะไม่ได้เป็น ทักษะเฉพาะทางเช่นขับรถขี่ม้าเล่นไวโอลินทำการแสดงเป็น วิศวกรอะไรที่มันแบบเราเห็นเป็นเฉพาะทางได้แต่ว่ามันก็เป็น soft skill แบบเช่นการเชื่อมต่อกับคนอื่น skill ของการอดทนได้นานทักษะของการที่จะเชื่อมโยงประยุกต์สิ่งต่างๆทักษะของการสังเกตอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเรามีสิ่งที่เราทำได้ดี เก่ง แบบนั้นอยู่แล้วแต่อาจจะชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยโลกรอบๆไม่ได้ให้คุณค่าหรือไม่ได้แบบ ผลักดันให้สิ่งเหล่านั้นได้ออกมาวางในพื้นที่ที่เรา จะจับต้องมันได้เพราะฉะนั้นเรามีความเก่งสักอย่างอยู่แล้วแหละไม่ใช่ว่าเราไม่มี แต่ประเด็นคือหนึ่งเราอาจจะไม่รู้เฉยๆว่าเก่งอะไร เพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างจะสำคัญเหมือนกันเราจะคุยกันค่อนข้างบ่อยเนาะใน Are You OK ว่าแบบ เราน่าจะ ให้ตัวเองได้มีโอกาสรู้จักตัวเองหน่อยก็ดี มันก็จะทำให้เห็นไหมเราจะได้รู้ว่าจริงๆความเก่งมันไม่ได้อยู่ไปข้างนอกมันไม่ต้องแบบวิ่งหาโรงเรียนอะไรอย่างนี้ตลอดเวลามันอยู่ข้างในอยู่แล้วแค่ค้นพบมันและสิ่งนี้มันก็เชื่อมโยงกับ self esteem การที่เรา คือ self esteem ก็สร้างได้หลายทิศทางหนึ่ง ในทางที่เราจะ boost self esteem เราขึ้นมาก็คือเรากลับไปดูว่าเราเก่งอะไรแล้วเราก็แบบเน้นมันตรงนั้นแล้วก็ทำสิ่งที่เราทำได้ดีมากๆหรือว่าให้คุณค่ากับตรงนั้น self esteem เราก็เพิ่มเพราะฉะนั้นสามารถที่จะรู้จักตัวเองด้วยการเข้าไปสำรวจ แล้วก็ดูมัน สองพอเจอแล้ว แต่บางคนเจอฉันรู้ฉันเก่งอันเนี้ย แต่มันไม่มีประโยชน์หลายคนทำแบบทำหน้าเหมือนแบบโอ้เก่งเรื่องอะไรก็ไม่รู้ไม่เห็นมีประโยชน์เลย ไม่จริงค่ะ ทุก skill มันสามารถเอาไปประยุกต์แนบกับ skill อื่นได้เสมอ เวลาเราใช้ชีวิตเนี่ยเราไม่ได้ใช้ทักษะใดทักษะหนึ่งนะคะทุกครั้งเวลาเราจะดำเนินชีวิตเราจะเรียกว่า skill set เรา ไม่มีทักษะไหนมันตั้งอยู่โดดๆได้เราใช้หลายทักษะผสมกันเพราะฉะนั้นมันเปิดพื้นที่หรือมีโอกาสให้เราเอาไอ้สิ่งที่เราทำได้ดีเนี่ยไปเป็นส่วนผสมหนึ่ง ในสิ่งที่เราอาจจะทำอยู่แล้วแล้วมันก็อาจจะเป็นเหมือนชีวิตประจำวันที่เรารู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไร แต่จริงๆเราผสมไปได้
พี่ดาวยกตัวอย่าง skill set ของคนธรรมดา
โอเค skill set หลายๆอย่างที่โอเคเราเจอคนที่มักจะนิยามตัวเองว่าเป็นคนธรรมดาแล้วมีความน้อยเนื้อต่ำใจแนบอยู่ในนั้นอยู่ค่อนข้างเยอะ แล้วมันก็มีเหตุการณ์ที่เราจะเจออย่างตอนนั้นก็นี่แหละไปเวิร์กช็อป กับพี่บิ๊กคำนี้ดีไปทำเวิร์กช็อปกันให้องค์กรหนึ่งแล้วเราก็ให้ทุกคน ที่นั่งทำงานอยู่เนี่ยที่เข้าร่วมอะค่ะได้แนะนำตัวเองแต่เราไม่ได้แนะนำแค่ชื่อกับตำแหน่งที่ทำงานเราถามด้วยว่าแบบ คุณเก่งเรื่องอะไรอีกที่คิดว่าเพื่อนเนี่ยยังไม่รู้หรือคุณชอบทำอะไรคุณเก๋าด้านไหน เราก็เห็นคนนึงลุกขึ้นมาแล้วก็แบบบอกว่าอ๋อ ผมทำคราฟต์เบียร์เก่งแล้วเพื่อนก็จะบอกเฮ้ย ทำตำแหน่งนี้ position นี้ แต่ว่ามีความเก๋าคือแบบงานอดิเรกคือทำคราฟต์เบียร์อาจจะไม่ได้งานอดิเรกก็ได้ทำนอกเวลาหรือแบบ โอ้คนนี้ทำกับข้าวเก่ง คนนี้เลี้ยงลูกเก่ง คนนี้เล่นกับเด็กเก่งคนนี้คือ ดูฟุตบอลเก่งบอกว่า <laughs> ดูฟุตบอลเก่งคือ ดูดึกแค่ไหนตอนเช้าก็ตื่นมาทำงานได้อะไรแบบนี้ค่ะมันมี skill แบบ เจ๋งๆอยู่ในนั้นการควบคุมตัวเองหรือความแม่นยำกันมันมีแบบ อะไรอย่างนี้เต็มไปหมด
หรือจริงๆเขามีแต่เขาเรียกมันไม่ถูกป่าวะพี่ดาวเหมือนนิยามมันไม่ถูกว่าอ๋อเรามี
ที่เราไม่รู้ตัว
skill นี้ skill นี้แล้วเลยสื่อสารออกมาไม่ได้
จริงๆเป็นไปได้จริงๆเราอาจจะไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่แล้วที่เรา joy จะทำหรือทำเราได้โอเคเนี่ยในนั้นมันเต็มไปด้วยทักษะ อะไรอยู่บ้าง เราเคยตอนเราเรียนเป็น นักจิตบำบัดอันเนี้ยค่ะครูวันหนึ่งเขาก็ ให้เรียนว่าจริงๆหลายทักษะ เราสร้างมาตั้งแต่เราเด็กมากแล้วผ่านการเล่นหลายๆอย่างแล้วเราไม่รู้ตัวเขาก็ให้มาเป็นตารางเป็นกระดาษเงี้ย แล้วเขาให้ list เลยว่าตอนเด็กๆช่วงวัยประถมเนี่ยค่ะ เล่นอะไรบ้างโอ้โหเราก็ย้อนไกลเล่นยาง โบราณนิดนึงนะคะ <laughs> เล่นโดดยางเล่นแบบโยนเส้นเล่นปาลูกดอก
ไม่เล่น
เล่นหลายอย่างอะไรอย่างงี้ เขาบอกว่าช่วงเวลานั้นน่ะ มันเป็นช่วงสร้างทักษะแล้วเขาก็ถามเลยว่าไอ้กิจกรรมใดๆอันนั้นน่ะในหนึ่งกิจกรรมในการเล่น มันต้องใช้ทักษะอะไรบ้างให้เบรกออกมาให้แตกออกมาโอ้โห อย่างแบบ โดดหนังยางอ่ะ เฮ้ยเริ่มตั้งแต่100แล้วอ่ะคือมันเป็น skill แบบ เฉพาะทางมากที่แบบบางคนร้อยหนังยางแบบไม่ต้องดู <laughs> ร้อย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 แล้วก็อดทนจนมันได้เป็นอย่างนี้ต้องมี skill ในการชวนเพื่อนมาเล่น เพราะว่ามันต้องเล่นกับเพื่อนต้องมี skill ในการแบบว่าตวัดขากระโดดยืดหยุ่น ความแม่นยำการสังเกตต้องมี courage มีความกล้าต้องมีการไต่ระดับต้องมีการอึดถึกเฮ้ยพอเบรกออกมาคือแบบการเล่นหนึ่งอย่างเนี่ย ใช้ทักษะเยอะมากคือจริงๆในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยเราใช้ทักษะเยอะมากอยู่แล้ว คราวนี้ค่ะถ้าเราลองประยุกต์ไอ้กิจกรรมเลยนะถามตัวเองว่าทุกวันเนี้ย ทำอะไรอยู่ถึงในการใช้ชีวิต แล้วเราก็จะเราทำมันคล่องมาก ลองไปนั่งเบรกดูเราก็จะเจอว่าจริงๆเรามีจุดที่เราทำได้เจ๋งมากเลยนะ เจ๋งแบบมหัศจรรย์สุดๆถึงแม้มันจะเป็นเรื่องเล็กๆก็ตามคือบางอย่างที่ดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆพอเบรกออกมาเป็นทักษะ คุณจะรู้เลยว่าจริงๆมันไม่เล็กเช่นบางคนบอกว่า ฉันเป็นคน จัดของ ได้เนียบมากโอ้โห skill การจัดของนี่คือ skill organize เลยนะคะการบริหารจัดการ space เอาของเข้า space ตามือการจัดวางประมวล โอ้โหเรียงเลือก ออกแบบ นี่หลาย skill แล้วนะคะหรือบางคนบอกเฮ้ย ไม่มีอะไรอ่ะ เย็นๆก็ ทำให้ดีปาร์ตี้มั้งคะพูดไปเหมือนแบบตำหนิตัวเองไปแบบเฮ้ยไม่ใช่การไปปาร์ตี้เนี่ยหลาย skill social skill ล้วนคือชวนเพื่อนไปอยู่ในเจอคนนั้นทักคนนี้มีเรื่องคุยกันได้เป็นหลายชั่วโมงบางคนก็ชอบไปนั่งคุยกับเพื่อนตอนเย็นๆหรือออกไปตอนค่ำๆไปนั่ง คุณอยู่ในบทสนทนาได้ 3-4 ชั่วโมงเนี่ย skill นะคะที่จะต่อยอดบทสนทนาฟังเพื่อนคุยกับเพื่อน โห ในนั้นทุกอย่างมี skill เราก็แค่ เหมือนปกติเรามองโลกออกไปข้างนอกอย่างนี้ใช่ไหมคะ เหมือนเราก็แค่เหมือนเดินออกไปก้าวนึงแล้วกลับหลังหันกลับมามองที่ตัวเองเนี่ยค่ะว่าเฮ้อทุกวันนี้ใช้ skill อะไรบ้าง มันมีความทำได้ดีมันมีสิ่งที่เราทำได้คล่อง มากอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องพยายามไป แบบต้องมีอะไรสักอย่างไหมแค่กลับไปหามัน แล้วก็ไปเอาสิ่งนี้พอเราเจอปุ๊บ เราก็ เอาไปใช้ให้ได้ บางคนก็รู้ว่าตัวเองเก่งอะไรแต่บอกว่า มันเอาไปใช้กับหน้างานไม่ได้เลยไม่จริง สมมุติเป็นคนถ่ายภาพอย่างเงี้ยค่ะเมื่อกี้ก็คุยกับ นักศึกษาฝึกงานที่นั่งทำงาน ถ่ายภาพอยู่ตรงนี้เนาะบอก ถ้าเรารู้ว่าเราเก่งอะไรสักอย่างแล้วเราเอามา add กับ skill การถ่ายภาพตอนเนี้ยเราก็จะเป็นช่างภาพหรือเป็นศิลปินถ่ายภาพที่ มีลายเซ็นบางอย่างที่อาจจะต่างจากช่างภาพคนอื่นที่เขามี skill อื่นๆที่มันพิเศษออกมาไง มันก็ทำให้เรารู้สึก มีเอกลักษณ์ แล้วมันก็อาจจะทำให้หลายคนรู้สึกมั่นใจในพื้นที่ที่แบบ พื้นที่การทำงานที่แบบเราอยากจะแบบเป็นอะไรสักอย่างที่มันโดดเด่นขึ้นมาจังเลย เราอยากถูกเห็น เราอยากถูกเลือกเข้าไปทำงานอะไรแบบนี้ค่ะ หรือเมื่อกี้ก็คุยกันกับโปรดิวเซอร์ว่าแบบ คิดว่าตัวเองทำอะไรได้ดีอะไรเงี้ยแบบทำได้แล้วเป็นจุดแข็งเพราะการสังเกต ซึ่งหลายคนเนี่ยลืมทักษะการสังเกตไปชาติกว่าแล้วค่ะ เพราะไม่รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญ มันเป็น soft skill ส่วนใหญ่พวก soft skill คนจะลืมไป ซึ่งจริงๆมันเป็นตัวผลักดันให้ตัว hard skill เรามันแข็งแกร่งได้ แล้วบอกว่าเนี่ยการเป็น creative การเป็นโปรดิวเซอร์ การเป็นคนเขียนบทที่มีทักษะการสังเกต ที่สูงเนี่ย พอเอามาบวกกันเนี่ย ผลผลิตที่เอาออกมา มันก็จะต่างออกไปจากคนที่ไม่ค่อยสังเกต เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันทำให้เรารู้สึกภูมิใจกับตัวเองก็ได้ เพราะฉะนั้นเรากลับมาว่าแบบเราไม่ต้องเก่งอะไรสักอย่างก็ได้ เพราะเรามีอะไรสักอย่างที่เก่งอยู่แล้วอยู่ในนั้น แค่หันไป รู้ว่ามีมัน หามันว่ามันคืออะไร อาจจะมีมากกว่า 2-3 อย่าง มีหลายสิบอย่าง แล้วก็เอามาใช้ apply ประยุกต์ให้ได้ แล้วก็ภูมิใจกับมัน ก็ ไป list มาเถอะค่ะว่าวันหนึ่งทำอะไรบ้างหรือกิจกรรมที่มักจะทำแม้จะเป็นเวลาว่างเวลาที่เรารู้สึกว่าไม่มีประโยชน์คือไม่ใช่โฟกัสแค่งานนั่นคือ skill นะคะชีวิตเราทั้งหมดเนี่ยเราใช้ skill ตลอดเวลาเพราะฉะนั้น list มาเลยแล้ว ปีนเขา ชอบนั่งอ่านหนังสือตามมุมห้องชอบไปกินกาแฟที่คาเฟ่อะไรเงี้ยแล้วก็ลอง break down ออกมาว่าตัวเองมีทักษะอะไรหรือใช้ทักษะอะไรในช่วงตรงนั้น แล้วก็วงมาเลยแล้วนั่นน่ะคือของคุณ แล้วคุณจะได้รู้สึกว่าแบบมันก็อาจจะเพียงพอแล้วก็ได้ที่เราจะรู้สึกภูมิใจกับสิ่งนี้ เพราะเอาจริงๆโลกใบนี้มันก็พาเราไปอยู่ในหลุมที่เราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราไม่เก่งอะไรสักอย่างเลยเพราะเราเทียบกับคนนั้นที่เขาอยู่ในสปอตไลท์เทียบกับคนนี้ที่แบบบทความเกี่ยวกับเขาก็ขึ้นมาโหคนนี้เดี๋ยวเขาก็ได้รับรางวัลอันนี้เดี๋ยวคนนี้เขาก็ถูกกล่าวถึงโอ้ทำไมโลกใบนี้มันมีแต่คนเก่งๆโดยเฉพาะเราใช้ชีวิตอยู่ใน โซเชียลมีเดียค่อนข้างเยอะเราก็จะเจอคนที่อยู่ในแบบเป็น คนสำคัญเป็นคนที่แบบมีคนมองอะไรอย่างเงี้ยมันก็หยุดยากที่เราจะไม่กลับมาดูว่าแบบแล้วเราล่ะอะไรแบบนี้ จริงๆเราล่ะก็ เราก็มีของเราเว้ยแล้วเราก็ไม่ต้องเทียบแล้วการเป็นคนที่ไม่ต้องโดดเด่นเด้งออกมาจากใครก็ไม่ได้แปลว่าเราพิเศษน้อยไปกว่าใครอะค่ะก็คุณก็มีคุณค่าในแบบของคุณเหมือนกัน แม้กระทั่งปลายปีอาจจะไม่ได้รับรางวัลพนักงานดีเด่น แม้กระทั่ง เล่นกีฬาอันนี้มาแต่ก็ไม่เคยลงแข่งเพื่อจะได้เหรียญหรือจะต้องชนะใคร คุณก็มีค่า มีคุณค่าในแบบของที่คุณเป็น เราไม่ต้องวิ่งไปเพื่อให้โลกเห็นเราก็ได้ เพราะเราตั้งอยู่อยู่แล้วค่ะ เราไม่ต้องพยายามให้คนเห็นก็ได้ เราอยู่ตรงนี้ค่ะ